สวัสดีครับ พบกับพระรองกับกองขยะอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้วันที่สิบห้ามกราคมครับ อ่าสีมาชี้แจงว่า เอ่อพระรองกับกองขยะรับมิเตอร์แบบใดแน่เนาะแบบในร่างนี่พระรองกับกองขยะ รับหมดทุกทุกทุกสภาพนะครับรับทุกสภาพจริงๆก็คือถ้าเป็นสภาพแย่กว่านี้ก็คือไหนมาดูดิสภาพแย่กว่านี้
มาเฮ็ดงานมัน งาน
แย่จากกว่านี้เนาะมันจะเป็นสภาพใด อันนี้ดิจิตอลครับไฟไหม้ครับ อันนี้โอ้ยอันนี้มันก็แย่ แย่พออยู่ดอกเด้อแต่ว่าส่งภาพมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นดิจิตอลสามเฟสนะครับก็ถือว่าอาการโคม่าเนาะ ประเภทรักษาบ่หาย
ไปฮอดเฮือนฮอดบ้าน
เอาฉีดฟอร์มาลีนทาให้พี่น้อง ไอเตรียมโรคเย็นทาก็มีเนาะอ่ะแบบนี้ก็รับครับ สภาพนี่บี้แบน รับครับ รับครับ สามเฟส โอ้เออมาสภาพนี่ก็พอรับได้อยู่ครับอ่าพี่น้องมึงเด้อสีทรงมาให้พระรองกับกองขยะ รับครับแบบนี้ก็รับ ไม่แบบนี้ก็รับครับ แต่ กาส่งภาพมาให้พระรองกับกองขยะตีราคาก่อนนะครับแบบนี้ก็รับครับ ดำปานนิโกแบบนี้ก็รับนะครับ ดำปืดปือดำปานนิโกตากแดดครับบ่แม่นดำซื่อๆอ่ะสามเฟสนี่ก็รับครับ รับทุกสภาพอีดีนะครับ พี่น้อง คนใดสงสัยก็ส่งภาพมาให้พระรองกับกองขยะตีราคาได้เลยนะครับแต่ว่า ดิจิตอลฝากถึงดิจิตอลด้วยนะครับว่า คือก็แบบจานหมุนอยู่ครับเพราะว่าในดิจิตอลจะมีพวกเอ่อพวกบอร์ด ก็บ่ค่อยมีราคาปานปานใดแต่ว่าก็รับคือกันครับ ครับตอนเดิมครับส่งภาพมาตีราคาได้ทันทีครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามครับส่งมาเด้อส่งมาเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่